สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์สรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนตุลาคมเริ่มต้นในปีงบประมาณ 2567 มีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 3 ตุลาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ตลอดจนข้าราชการบำนาญเข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนครบรอบ 61 ปีณ วัดบ้านใหม่โพเย็น อำเภอตรอน ต่อมาเวลา 14 นาฬิกามอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ พร้อมด้วยพัฒนาการอำเภอพิชัย และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนลงพื้นที่ประเมินความพร้อม ครอบครัวเป้าหมายที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO พร้อมทั้งติดตามการดำเนินงานศูนย์สาธิตการตลาดในพื้นที่ตำบลคลองกล้วย 6 ตุลาคม ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดพร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานและนักวิชาการพัฒนาชุมชนในสังกัดเข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนการปฏิบัติงานการพัฒนาชุมชนผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์และทีวีพช. 10 ตุลาคมพัฒนาการจังหวัดพร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและนักวิชาการกลุ่มงานร่วมการฝึกอบรมใช้งานแพลตฟอร์มบริการดิจิทัลคลิกชุมชนสำหรับบริการประชาชนณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ชั้น 3 11 ตุลาคมเวลา 7 นาฬิกาพัฒนาการจังหวัดพร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมกันลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบสิ่งของแก่ครอบครัวแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลจำนวน 2 ครัวเรือนณบ้านห้วยคาอำเภอพิชัย และในเวลา 9 นาฬิกาพัฒนาการจังหวัดและบุคลากรในสังกัดพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายจังหวัดร่วมประชุมรับมอบนโยบายการดำเนินงานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์และทีวีพช.ณสถานที่ตั้งของอำเภอ ต่อมาในเวลา 13 นาฬิกามอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และกลุ่มงานสารสนเทศพร้อมด้วยพัฒนาการอำเภอและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจพัฒนากรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์และในเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานศูนย์สาธิตการตลาดภายใต้การทำงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในพื้นที่อำเภอฟากท่าจำนวน 3 แห่งและร่วมติดตามให้กำลังใจครอบครัวแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอบ้านโคกจำนวน 4 ครัวเรือน 12 ตุลาคม ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อพบปะพูดคุยชี้แจงแนวทางและทิศทางการขับเคลื่อนงานโอท็อปในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 13 ตุลาคม ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดพร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 16 ตุลาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมให้การต้อนรับการลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการขับเคลื่อนงานที่สำคัญตามนโยบายรัฐบาลของผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์และในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์และอำเภอลับแล พร้อมนี้เวลา 14 นาฬิกาผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดรวมกับอำเภอลับแลร่วมติดตามให้กำลังใจครอบครัวแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอลับแลจำนวน1ครัวเรือน 18 ตุลาคมพัฒนาการจังหวัดผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ 23 ตุลาคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ลานอเนกประสงค์ริมน่านอำเภอเมืองอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดพร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม ต่อมาเวลา 10 นาฬิกามอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลณวัดคลองกล้วยอำเภอพิชัย 24 ตุลาคม ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดเป็นประธานในการประชุมเพื่อร่วมขับเคลื่อนงานตาม10 นโยบายที่สำคัญของกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชน 25 ตุลาคม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์บูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าปลาลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยต้าและการดำเนินงานกองทุนธนาคารข้าวณบ้านห้วยต้าอำเภอท่าปลา จบการนำเสนอสรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชน